บริษัทการบินไทย
อ๋อ
หลังจากที่พี่ไม่ได้บินมานานเนี่ยพี่จะบินแล้ว
เดี๋ยวที่เขาขายปาท่องโก๋ ทำ
โอ
เรื่องของกระเป๋าออกมาขายเอาเครื่องบิน
้ยเอาเอาเอาไม้จิ้มฟันสากกระเบือยันเรือรบมาขายเยอะแยะไปหมดเนี่ยเออ
ค่ะ ก็ไป
ขายนี่ต้องขายสมบัติเก่ากินแล้วนะเออเออเออสินทรัพย์
สินทรัพย์ของเขาเออ
ชำระขายทอดตลาดแล้ว
และล่าสุดเขาจะทำอะไรคะอาจารย์
เฮ้ยจริงๆเนี่ย ถ้าเขาไม่บินเนี่ยเราก็ไม่รู้เขาจะมีรายรายได้หลักมันต้องมาจากการบินอันนี้ผมดีใจมากนะ
ค่ะ
ว่าล่าสุดเนี่ยทางคุณวิวัฒน์ปิยวิโรจน์เนี่ยรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายการพาณิชย์บอกว่า ตั้งแต่หนึ่งมกราถึงยี่สิบเจ็ดมีนาคือช่วงช่วงช่วง ช่วงปีหน้าเนี่ย
ปีหน้าค่ะ
กำหนดตารางบินแล้ว
อ๋อ จะกลับมาบินแล้ว
เออกลับมาบินแล้วบินมากบินน้อยไม่รู้อะมีบินไปกรุงเทพโคเปนเฮเกนสัปดาห์ละครั้ง
ค่ะ
กรุงเทพแฟรงก์เฟิร์ตสัปดาห์ละครั้ง กรุงเทพลอนดอนสัปดาห์ละครั้ง
ค่ะ
ไปซิดนีย์สัปดาห์ละครั้งฮ่องกงอาทิตย์ละเจ็ดเที่ยวบิน
ค่ะ
มะนิลาสัปดาห์ละครั้ง กรุงเทพไทเปไต้หวันสัปดาห์ละครั้ง กรุงเทพโซล สัปดาห์ละครั้ง
ค่ะ
กรุงเทพโอซาก้าสัปดาห์ละครั้งนาริตะสัปดาห์ละสามครั้ง
เพราะฉะนั้นรวมก็จะมี
เดี๋ยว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 
สิบ เส้นทาง
สิบเส้นทางอันนี้มันจะยังไง คือต้องปฏิบัติตามกฎโควิดทุกอย่างนะก่อนจะไปต้องมี Fit to Fly มีอะไรแล้วก็ต้องมีขอวีซ่าเข้าประเทศเขาได้อะไรเนี่ย
ค่ะ
นะขาไปก็เอาคนไปขากลับก็เอาคนกลับเนี่ย แต่ว่า ประเด็นก็คือว่า ถ้าเขาเปิดบินเนี่ยมันก็ได้ใช้สิ่งที่มันเป็นทรัพยากรของเขานะแล้วมันก็จะน่าจะคลี่คลายได้ระดับหนึ่งคือจะบินกำไรขาดทุนได้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่มันต้องได้ใช้อะได้
ค่ะ
utilize ไม่งั้นเครื่องบินจอดหัวสนามบินยานท้ายสนามบินใครไปสนามบินสุวรรณภูมิเห็นแล้วโอ้ยตกใจ
ค่ะ ก็คือต้องขยับ
เอออันนี้อันหนึ่งอีกอันอีกอันหนึ่งก็คือว่าคนที่ เขา ตะไว้อะ พวก Royal Orchid
ค่ะ
Plus ไอ้พวกที่ซื้อตั๋วแล้วบินไม่ได้
สะสมไมล์สะสมแต้มไว้
เออสะสมไมล์ซื้อตั๋วแล้วบินไม่ได้ที่เป็นเวลชง voucher เนี่ยถ้าเขา ไปได้หรือจะไป
ค่ะ
จะได้มาใช้สิทธิ์ตรงนี้เออ
อืม อันนี้ก็คือความล่า
เอออันนี้ผมว่าผมว่าผมว่าผมเอาใจช่วยนะการบินไทยถึงผมจะผมจะไม่ค่อยได้ขึ้นนะผมต้องเอาใจช่วย
ค่ะ อ๋อ